ผู้หญิงพร้อมโลด
เอาเมื่อไหม รถยิงหัวไหม
เออแล้ว เขาติดเขาบอกว่าเขาลองแล้วใช่ไหม แล้วเขาจะมายิง
ไฟฉายพร้อมผู้หญิงพร้อม
จะมาคุมเองใช่ไหม
เตรียมตัว go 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 ไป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 
ปั่นได้หรอปั่นได้หรอ
อย่าปั่นดิยิงเลย ติดหู
ดึกถิ่มเลยดึกถิ่มเลย
ไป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  reload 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 ไป ยิงหัวยิงหัวยิงหัว เก็บปืนให้เร็วเก็บปืนให้เร็วรอยางรอยางรอยาง
นึกว่าเกียร์ปืน
เยี่ยม
นึกว่าเกียร์ปืน